สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาพากันมาอัปเดตสวนมันเฮานะคะมื้อนี้ก็ค่ำแล้ว สองสามอาทิตย์ที่บ่ได้มาเบิ่ง สวนมันมื้อนี้ก็ได้อยู่ อ่าจักมื้อฮะ สองเดือนกับเก้ามื้อแล้วมื้อนี้นะ อ่าสวนมันเฮาช่วงนี้มื้อนี้ยังทันได้ฉีดปุ๋ยทางใบเลยนะคะช่วงนี้ทันได้ฉีดปุ๋ยทางใบ มื้ออื่นว่าสิฉีดปุ๋ยทางใบอีกจักรอบหนึ่งอยู่ ค่ายากเวียกยากงานอยู่เลยบ่ได้ฉีดปุ๋ยทางใบ ว่าสิพากันมาเฮ็ดหญ้านะคะช่วงนี้หญ้า หญ้ากำลังขึ้นหญ้ากำลังต้นใหญ่ กำลังเพราะว่า ถ้าเฮ็ดหญ้าแล้วรอบนี้ก็จังว่าเสร็จจังสิมันคุ้ม คุ้มดินไปเลยคุ้มหญ้าไปเลยมันจังสิบ่ค่อยขึ้นอีกเวลาเราขุดเราก็สิสำบาย อ่า ช่วงนี้ก็ ใหญ่อยู่ หญ้าก็ มองเอาออกก็สิงามๆอยู่มันนั่นอืม หญ้าก็สิเป็นต้นแบบนี้นะคะหญ้า อันนี้เป็นพันธุ์เหลืองช่วงนี้นะ กำลังต้นใหญ่ ได้สองเดือนกับเก้ามื้อแล้วมื้อนี้นั่น สามเดือนก็จังสิ เริ่ม หาปุ๋ยไอ้ให้ลงมันลงหัวมาฉีดที่นี่นะพอได้สามเดือนแล้วแต่ปุ๋ยทาง ดินนี่คือสิบ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยมันแพง ก็เอาแต่ปุ๋ยทางใบเนี่ยละมาฉีดเอา หาเวลามาฉีดให้มันได้ บ่ใส่แล้วปุ๋ยทางดินนี่ ที่นี่ต่อไปก็สิได้มาแต่งกิ่งมันได้ที่นี่นะ มาแต่งกิ่งเพราะว่าบ่ให้มันกิ่งหลายเกิน บางอันก็มีอยู่ ต้นหนึ่งสี่กิ่งห้ากิ่งก็มีสิได้มาแต่งออก เพราะมันลงหัวซะก่อน ช่วงนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะคะ ช่วงนี้ให้มันขึ้นซะก่อนให้มัน บำรุงต้นไปซะก่อน ประมาณเดือนสี่เดือนสิได้มาแต่งกิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่จังสิกิ่งมันหลายนะคะ มีอยู่สามกิ่งจังสิ เราก็สิ หักออกจากกิ่งหนึ่ง ให้มันเหลือสอง อืม ให้มันมีอยู่สามแบบนี้ เพราะว่ามัน จะได้บ่แย่งแสงแดดกันนะคะ อืม ตัวใดมีสองเราก็จะปล่อยไว้ ตัวใดมีหลายกิ่งเราก็สิมาแต่งออก อืม โอ้ กำลังสิท่วมหัวแล้ว เอาเบิ่งพี่น้องช่วงนี้มันกำลังแตก ดินกำลังเริ่มแตกแล้ว แต่ยังทันได้เบิ่งดินมันแข็งหลายช่วงนี้ฝนบ่ตกก็เลยทันได้เบิ่งหัวมันดอก อืม ดิน บ่รู้ว่ามันสิ เริ่มเป็นหัวได้จักหัว เพราะว่าปลูกกันปลูกก็บ่ได้ปลูกห่างเพราะปานใด ปลูกที่ ปลูกที่ ปลูกที่อยู่ ประมาณแขนหนึ่งนี่ล่ะ ปลูก ก็เป็นบางต้นบางต้นก็บ่ฮอดแขนแล้วแต่ เพราะว่าหลายคนซอยกันปลูก อืม พี่น้องมาปลูกซอยบ่ได้จ้างมาดอก อืม โอเค แล้วจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ